สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สี่ มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิ่งนี้ขอเสนอชอยอมรับผีทำได้ไม่ดีพอในครั้งนี้ โดยการที่ทางลุค ชอนะฮะแบ็กซ้ายของทางแมนยูก้มหน้าก้มตารับทีมเล่นไม่ดีในเกมพ่ายคาบ้านต่อทางวูฟแฮมตันไปศูนย์ต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลทางภารกิจนัดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยการนี้ผีแดงแพ้เป็นนัดแรกของยุคนะฮะในยุคของราฟรังนิกในครั้งนี้หลังโดนทีเด็ดของทางหมาป่าวูฟแฮมตันภายใต้การบริหารงานของบรูโน่ ราชบุกซัดไปหนึ่งต่อศูนย์ในเกมที่ทีมเยือนเล่นได้ดีกว่าชัดเจนและก็หาโอกาสทำประตูได้มากกว่าซึ่งชอได้กล่าวว่าเราทำได้ไม่ดีพอเราเจอปัญหาจริงๆนะเราไม่สามารถครองบอลได้และก็เมื่อเราครองบอลได้ไม่ดีเราก็ไม่ได้ดุดันมากมายพอเราไม่ได้สร้างความกดดันให้กับพวกเขาเลยเราควรสร้างความกดดันให้กับพวกเขามากกว่านี้ควรมีความเข้มข้นจริงจังเราอยู่ที่นี่กันมานานแล้วบางทีคืนนี้ที่เจอปัญหาก็ไม่ทำให้ผมคิดว่าเราเคยอยู่ด้วยกันมาคุณมองดูนักเตะที่เรามีเรามีนักเตะและก็คุณภาพที่น่าเหลือเชื่อเลยนะแต่บางครั้งคุณภาพก็ยังไม่ดีพอในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดูครับ ศิษย์เก่าอัดซานโช่บอลชายเดี่ยวอยากดังก่อนทำเพื่อทีมนะ โดยทางพออินตำนานแมนยูชุดดับเบิลแชมป์ปีหนึ่งเก้าเก้าสี่สับแหลกจดอนซานโชนะฮะปีกดุมที่พยายาม show off เกินเหตุในเกมพ่ายวูฟแฮมตันไปศูนย์ต่อหนึ่งนัดเมื่อคืนนี้ขณะที่ทางเจมี่เบรดแนปวิจารณ์รักษาการผู้จัดการทีมราฟรังนิกที่เลือกดรอปบรูโน่เฟอร์นันเดสจนเกมต่อไม่ติดซะอย่างนั้น โดยซานโชย้ายจากทางดอร์ทมุนด์มาร่วมงานกับทางแมนยูเสนอราคาอยู่ที่เจ็ดสิบสองล้านปอนด์ทว่ายังไม่สามารถสร้างผลงานอย่างสม่ำเสมออย่างเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนัดเมื่อวานนี้ก็สาดลงตัวจริงไปถึงเจ็ดสิบห้าทีแต่เล่นไม่ออกต้องถูกมาครับแรชฟอร์ดสลับลงมาเล่นแทนซึ่งทางพออิสนะฮะก็ได้มองภาพรวมของดาวเตะเวสต์เบรนี้ว่าพยายามเล่นบอลชายเดี่ยวเกินเหตุจนคู่แข่งดักได้หมดแล้วและก็เหมือนทางวูฟเนี่ยก็ทำการมาขุดบ่อล่อให้ตกหลุมอยู่ก่อนอีกครั้ง โดยเขาได้บอกว่ามันดูเป็นการเล่นบอลชายเดี่ยวในทีมนี้ทุกคนต่างอยากจะ show off อดีตกองกลางปีศาจแดงได้กล่าวกับทางสกายสปอร์ต ไร้การประสานงานกันพวกเขาควรจะไปทำการบ้านที่สนามซ้อมต้องมีทรงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วยิ่งผลงานครึ่งแรกมั่วได้ใจจนซานโชจำเป็นต้องทำผลงานที่ดีขึ้นจากนี้ไปเขายังหนุ่มยังแน่นนะมันต้องใช้เวลาแต่ผมเนี่ยต้องการจะเห็นอะไรที่เด็ดมากกว่านี้ ส่วนด้านเบรดแนปมองว่ารังนิกคือเลือกแผนการเล่นที่ผิดพลาดคู่กองกลางทำงานอย่างหนักไปเกินไปนะฮะทั้งทางเนมันยามาติสหรือสกอตแม็กโทมิเน่ในครั้งนี้ โดยแมนยูประคองเกมไม่อยู่โดยระบบที่พวกเขาเลือกเล่นก็ปล่อยให้แม็กโทมิเน่เจองานหนักเมื่อประสานงานกับทางมาติสรับผิดชอบมากจนเกินไปพวกเขาแทบไม่มีจังหวะประสานกันจริงๆไร้บรูโน่คอยเชื่อมเกมมันรู้สึกถึงว่าสิ่งที่พยายามทำปัจจุบันนั้นผิดฝาผิดตัวไปหมดทุกครั้งที่วูฟบุกขึ้นมาสามารถสร้างสรรค์จังหวะอยู่ตลอดเวลาผลงานซานโชเมื่อวานนี้ขี้เหร่มากเลยนะแม้แต่ทาง Manchester Evening News เว็บท้องถิ่นยังให้แค่สามเต็มสิบขีดเส้นใต้คำว่าขี้เกียจวิ่งช่วยกดดันเวลาไม่ได้ครองบอลอีกด้วยนะครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ทำไมแมนยูถึงช่วงเป็นขาลงอีกครั้งก็ไม่รู้ต้องดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รังนิกเปิดใจถึงโอกาสในการจบท็อปโฟร์ในครั้งนี้โดยทางรับรังนิกผู้จัดการทีมแมนยูพูดถึงความเป็นไปได้ในการจบพื้นที่ท็อปโฟร์เพื่อจะคว้าตั๋วไปลุยแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งแมนยูนั้นเพิ่งจะพลาดท่าเป็นนัดแรกในยุคของราล์ฟ รังนิกหลังพ่ายคารังโอลด์แทฟฟอร์ดต่อทางวูฟแฮมตันไปศูนย์ต่อหนึ่งในศึกทางภารกิจนัดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งความปราชัยล่าสุดส่งผลให้ผีแดงนั้นหล่นมาอยู่ที่เจ็ดของตารางคะแนนด้วยการมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดแต้มเท่าเดิมตามหลังอันดับสี่อาร์เซนอลสี่แต้มและเหลือเกมตกค้างอีกหนึ่งนัดซึ่งกุนซือผีแดงกล่าวถึงการลุ้นท็อปโฟร์ว่าผมไม่อาจจะการันตีใดๆลองดูฟอร์มวันนี้ได้เลยนะผมไม่รู้ว่าแฟนบอลจะเชื่อหรือไม่ก็ตามหากผมบอกว่าเรามั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้อันดับที่สี่สำหรับผมมันต้องก้าวไปทีละก้าวและก็ต้องดีขึ้นตามลำดับในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางแมนยูนั้นคือการทำศึก เอฟ เอ คัพรอบสามที่จะเล่นในบ้านพบกับทางแอสตันวิลล่าวันที่สิบมกราคมนี้ก่อนเจอกับทางวิลล่าต่อเนื่องในเกมลีกที่วิลล่าพาร์คในวันที่สิบห้ามกราคมที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อินซ์จวกหนักรังนิกข้ามหัวแม็กโทมิเน่ให้โดเป็นกัปตันทีมซะอย่างนั้น โดยดังนี้ผมทางพออินนักวิเคราะห์ทางสกายสปอร์ตออกโรงจ้วกลับหลังนิกรักษาการผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน ที่เลือกโอดาราคริสโนโรนัลโดด้วยการยกปลอกแขนกัปตันให้สวมทางที่ควรจะเป็นผู้เล่นลูกมอกจอมทุ่มเทสกอตแม็กโทมิเน่ในเกมแพ้วูฟศูนย์ต่อหนึ่งนัดเมื่อวานนี้ โดยแมตช์ที่ทางโอลด์แทฟฟอร์ดวันนี้ไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์เจ้าของปลอกแขนเดิมที่บาดเจ็บแถมฟอร์มตกมาทั้งฤดูกาลแล้วซึ่งตามปกติดาบิด เด เคอาจะได้รักษาการแต่ก็กลายเป็นว่ารังนิกเลือกสตาร์โปรตุเกสทำหน้าที่แทนแล้วอาจจะให้สวมยาวตามการรายงานสื่อท้องถิ่นของอังกฤษ ซึ่งแน่นอนเรื่องดังกล่าวสร้างความไม่พอใจแก่อินช์ตำนานแข้งแมนยูชุดดับเบิลแชมป์ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เพราะมองว่า ซี อาร์ เซเว่น นั้นไม่ได้มีบุคลิกความเป็นผู้นำเท่านักเตะอย่างทางแม็กโทมิเน่โดยเฉพาะเรื่องหัวจิตหัวใจนักบู๊ หากคุณต้องมอบปลอกแขนให้ใครสักคนหนึ่งในเกมนั้นเมื่อคืนนี้หากผมเป็นราฟ รังนิกจะมอบแก่แม็กโทมิเน่อดีตผู้จัดการทีมแบล็กพูลที่กล่าว เพราะผมคิดว่าตำแหน่งกัปตันนั้นควรตั้งอยู่บนพื้นฐานเรื่องของผลงานและสิ่งที่เขาทำบนสนามแข่งขันหมอนั่นอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วมันคงจะเป็นการตีเลยนะฮะหากรับบทบาทกัปตันทีมเพื่อจะเพิ่มในกราฟในการเรียนรู้ แต่เวลานี้ทีมดันยกให้โรนัลโดคนที่โดนหลายฝ่ายติงมาว่าวิ่งออกจากสนามก่อนชาวบ้านเขาทุกครั้งเมื่อจบเกมแทนที่จะอยู่ปรบมือขอบคุณแฟนบอลเรดอาร์มี่ซึ่งของแบบนี้มันควรวัดกันที่การวางตัวเป็นต้นแบบซึ่งผมคิดว่าวิธีการเล่นที่แม็กโทมิเน่แสดงออกมานั้นมันต้องเอาปลอกแขนให้มอบตำแหน่งและก็ปล่อยมันลุยไปเลยส่วนด้านแฮร์รี่เรดแนปนั้นคู่ร่วมวิเคราะห์ไม่เห็นด้วยหากจะริบปลอกแขนแม็กไกวยาวๆเพราะยิ่งทำนักเตะเสียเซลล์โดยเขาได้บอกว่ามันขาดความเคารพมากแค่ไหนหากไปริบปลอกแขนมาจากทางแฮร์รี่แม็กไกวอดีตกัปตันทีมอังกฤษได้พูดนะฮะหากคุณเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเวลานี้ก็คงคิดในหัวมาว่าฉันต้องการเป็นผู้เล่นเพื่อทีมฉันต้องการเอาให้แน่ใจมาว่าช่วยพวกพ้องได้ทุกคนในครั้งนี้แต่การไปปลดแม็กไกวจากกัปตันตัวเลือกแรกนั้นมันยิ่งจะทำให้ความมั่นใจหมอนั่นต่ำลงไปอีกซึ่งไลน์อัพ สิบเอ็ด คนแรกเมื่อวานนี้ เด เค อา เล่นกับทีมมาอย่างต่อเนื่องนานสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เท่ากับทางฟิลโจนตามมาด้วยแม็กโทมิเน่ที่ฝากตัวกับทางทีมเยาวชนตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมานี่เองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับไม่ต้องหาแพะหรอกนะลุค ชอว์รับแมนยูห่วยเองเกมแพ้วูฟคาบ้านในครั้งนี้ โดยแบ็กซ้ายคนสำคัญของปีศาจแดงยืดอกไม่สามารถโทษใครได้ในความพ่ายแพ้นัดล่าสุดที่มีต่อทางวูฟแฮมตันพร้อมชี้จุดสำคัญที่ทำให้ไร้แต้มรับปีใหม่ในครั้งนี้ ซึ่งความเคลื่อนไหวหลังเกมในเกมทางภารกิจนัดล่าสุดที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งปีศาจแดงแมนยูของเราเปิดบ้านแพ้กับทางหมาป่าวูฟแฮมตันไปอย่างช้ำใจศูนย์ต่อหนึ่งซึ่งถือเป็นความปราชัยครั้งแรกของทางราล์ฟ รังนิกนับตั้งแต่เข้ามาทำหน้าที่กุนซือปีศาจแดงในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากจบเกมลุค ชอว์ก็กล่าวมาว่าเกมนี้นักเตะแมนยูเล่นกันได้อย่างไร้ความฮึกเหิมทำให้ต้องพ่ายแพ้คาบ้านไปในที่สุดซึ่งเขาได้บอกว่าเห็นชัดเจนเลยนะว่าเกมนี้เรายังเล่นได้ไม่ดีพอแถมยังไม่สามารถครองเกมได้อีกด้วยและเมื่อตอนที่ไม่มีบอลก็ไม่ได้เล่นด้วยความดุดันมากพอที่จะกดดันคู่ต่อสู้ทั้งที่เรานั้นต้องกดดันพวกเขาให้มากยิ่งขึ้น และผมคิดว่าเกมนี้เราเล่นเป็นทีมได้ไม่ดีนัก เมื่อคุณมองไปที่ขุมกำลังของทีมจะเห็นได้เลยว่าเรามีคุณภาพอย่างน่าเหลือเชื่อบางครั้งมันก็ไม่มากพอเราต้องพยายามมีความกระตือรือร้นและก็แรงจูงใจที่มากกว่าเดิมการเจอกับทางวูฟดูเหมือนจะเป็นเกมที่ง่ายสำหรับเราแต่กลับมีผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังชอคนนี้ก็ได้กล่าวสำหรับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ส่งผลให้แมนยูยังอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนหลังผ่านไปทั้งหมดสิบเก้านัดมีแต้มตามหลังกลุ่มท็อปโฟร์อยู่ถึงสี่แต้มในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแมนยูนั้นจะกลับมาโหดอีกครั้งได้ไหมหรือจะทรงตัวแบบนี้ต่อไปงานนี้แฟนๆก็ไม่ปลื้มนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช่นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ